สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ว่ามีการทำความตกลงร่วมมือกันในเกี่ยวกับหลักสูตรธุรกิจนะครับตะวันออกกลางนะครับ ก็จุดประสงค์ก็คือว่าสภาวะเนี่ย เศรษฐกิจ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะด้านยุโรปก็ค่อนข้างจะตกต่ำนะครับอเมริกาก็มีความผันผวนเกี่ยวกับอัตราภาษีฉะนั้น ตลาดหนึ่งที่น่าสนใจคือตลาดตะวันออกกลางนะครับวันนี้ทางสมาคมศิษย์เก่ามหาลัยหอการค้าไทยก็มีการจัดหลักสูตรขึ้นมาร่วมกับนะครับสมาคมที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับหลักสูตรผู้นำธุรกิจ ไทยตะวันออกกลางระดับสูงนะฮะเพื่อนะครับเปิดโอกาสและหาช่องทางการค้าให้กับนักธุรกิจไทยนะที่มองหาช่องทางการค้าใหม่ๆก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับกับ ตลาดนี้นะครับซึ่งยังมีช่องทาง หน้า
ครับก็เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้ประกอบการ SME และ OTOP นะครับเพื่อเข้าสู่ตลาดตะวันออกกลางให้ได้นะครับโดยเฉพาะซาอุก็ดีนะครับบาห์เรนโอมานนะครับหรือประเทศอ่าว GCC ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่ มี โอกาสที่สินค้าไทย ไปขายหรือวางตลาดที่นั่นเพราะว่าเขาชื่นชมสินค้าไทยอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยท่านนายกเนี่ยที่มาสนับสนุนแล้วก็เป็นพันธมิตรร่วมกันนะครับในการส่งเสริมผู้ประกอบการไทยนะครับก็ติดตามความเคลื่อนไหว ข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับหลักสูตรได้ในเพจต่างๆนะครับไทย Middle East Entrepreneur นะครับกับทางเพจ Facebook ของทางสมาคม
ของสมาคมศิษย์เก่ามหาลัยหอการค้าไทยครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการจะส่งออกต้องการที่จะค้าขายกับตะวันออกกลางนะครับก็หรือว่าอยากที่จะมาเรียนมาอบรมนะครับมาหาความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ก็เรียนเชิญนะครับก็ยังไงก็ฝากโครงการหลักสูตรดีๆนี้ไว้ด้วยครับขอบพระคุณครับ ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย หลักสูตรผู้นำธุรกิจการค้าไทยตะวันออกกลางรุ่นนี้นะครับก็จริงๆถ้าเทียบก็เป็นรุ่นที่4แล้วนะครับแต่ว่ารุ่นที่1ถึงรุ่นที่3เนี่ยก็ success ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับก็มีหลายผลิตภัณฑ์หลายกิจการที่ทำการค้าขายได้ partner ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลินิกเรื่องของกลุ่มของ food นะครับแล้วก็กลุ่มของเรื่องของ construction นะครับก็มี success อยู่นะครับก็เรียกว่าตลาดมันมีโอกาสอยู่ครับก็ถ้ามีความพร้อมแล้วก็อยากที่จะส่งออกทำธุรกิจกับตะวันออกกลางก็เรียนเชิญนะครับ ตอนนี้กลุ่มที่ไปและนิยมมากที่สุดคือกลุ่ม herb สมุนไพรนะครับแล้วก็เรื่องของ สุขภาพ ไม่ว่าเป็นคลินิก wellness หรือคลินิกความงามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเหลือการแพทย์ medical เนี่ยผมว่าตรงนี้ไปยังไปได้ดีอยู่เลยทีเดียวครับ